เนาะ ไปส่งน้องเฌอกับอ้ายต้าเพิ่น หลังจากหยุดเฮียนมาเดือนเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 30 ถือว่าแม่น้องเฌอว่าเฮาก็ได้ลงอยู่เด้เดือนนี้ มันมื้อหนึ่งพุ่นน่ะ พอดีมันถืกกับมื้อวันจันทร์หั่นนะพี่น้องเอ้ย ถืกกับมื้อวันจันทร์แน่ก็เลย
ที่ว่าสิไปวันที่ 1 บ่
แม่น ตะกี้ว่าสิลงวันที่ 1 เนาะ บัดนี้พอดีถืกกับมื้อวันจันทร์ก็ให้เพิ่นลงก่อนเลยวันที่นี่เลย ที่ 30 มื้อนี้เนาะ ถ้าวันที่ 1 ก็สิถืกมื้อวันอังคารมื้ออื่นพุ่นแหละ ก็ลงไปก่อนมื้อหนึ่งเนาะ จักสิเป็นแนวใดเด้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิไปรับอีกนี่เนาะ ทางก็ อู้ ถนนหนทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อแฮงดีเนาะ เอิ้นป้าลุงแน่ เอิ้นป้าลุงมาเอาอินเตอร์แน่ ป้าลุงเอ้ย มาเอาอินเตอร์เด้อ อินเตอร์อยากไปหลกหญ้านำป้านี่เด้อจ้ะ บ่ อยากไปหลกหญ้านำป้าบ่นี่ ป้าว่าสิลงไปท่งนาก็อยากไปนำพี่น้องเอ้ย หลานก็พุ่นน่ะ โอ้ย อยากนอนอยู่เด้นี่นะ สบายดีป้าลุงนะลูก
มาก็พบพ้อ
มา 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 สบายดีป้าลุงเนาะ หลังจากมาแต่ส่งอ้ายต้ากับน้องเฌอไปโฮงเฮียนพี่น้องเอ้ย ก็มาพากันแวะเข้าตลาดซื้อข้าวปุ้นมาสู่กันกิน แม่น้องเฌอซื้อข้าวปุ้นมากินหั่นน่ะ
เป็นหยังล่ะ
พากันกินข้าวปุ้นแล้วเด้ สิพากันลงหลกหญ้าก่อนบัดนี้ โอ้ย อยากนอนเลยนี่ เออ เด้ เด้ แม่เพิ่นไปซื้อยาอุดยุงอยู่เฮือนแม่น้องเฌอพุ่น ถ้าแม่มาก่อนเด้อ จั่งเมือนอนเด้อจ้ะเด้อ สิไปหาหลกหญ้า แล้วก็สิไปหาเก็บหอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย เก็บหอยเชอรี่อยู่นำท่งนาพุ้นแหละ มันหลายโพด คันเฮาเก็บออกก็ไคแน่ มันเบาบางลงแน่เนาะ อยู่นาข้างๆนะ โอ้ย เต็มอยู่
แล้วตอนนี้เนี่ยดำนานี่
อันบ่อนใดที่มันแบบมันกินแล้วมันจำเหง้าลงไปนั่น เป็นห้าหกหน่วยจุ่มกันอยู่เนาะ ไปส่งน้องเฌอกับอ้ายต้าเพิ่น หลังจากหยุดเฮียนมาเดือนเต็มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็วันที่ 30 ถือว่าแม่น้องเฌอว่าเฮาก็ได้ลงอยู่เด้เดือนนี้ มันมื้อหนึ่งพุ่นน่ะ พอดีมันถืกกับมื้อวันจันทร์หั่นนะพี่น้องเอ้ย ถืกกับมื้อวันจันทร์แน่ก็เลย
ที่ว่าสิไปวันที่ 1 บ่
แม่น ตะกี้ว่าสิลงวันที่ 1 เนาะ บัดนี้พอดีถืกกับมื้อวันจันทร์ก็ให้เพิ่นลงก่อนเลยวันที่นี่เลย ที่ 30 มื้อนี้เนาะ ถ้าวันที่ 1 ก็สิถืกมื้อวันอังคารมื้ออื่นพุ่นแหละ ก็ลงไปก่อนมื้อหนึ่งเนาะ จักสิเป็นแนวใดเด้พี่น้องเอ้ย จักหน่อยสิไปรับอีกนี่เนาะ ทางก็ อู้ ถนนหนทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อแฮงดีเนาะ ยากพี่น้องเอ้ย
เปิดแสงได้ ถ้าได้เปิดแสงแดงให้เลย
เฮ้ย ไปหลกหญ้าป้า โอ้ย โชว์พุงเลย โชว์พุงแล้วนี่ก็ได้ สิไปหลกหญ้าคือเก่าเด้อป้าลุงเอ้ย มื้อนี้เนาะ ค่ะ เห็นแม่มาแล้วก็เดียวเด้อบัดนี้
ถ้าได้เปิดจ้ะ
ไปสบายดีป้าลุงพุ่นน่ะลูกเบิ่งแน่ หาลำค้ำเคียดพี่น้องเอ้ย
เลือกเอาสีใด
แล้วดำไฮ่ดำนาก็ได้
เคียดแต่เก่า
เคียดแต่เก่าหั่นแหละ มันก็ลำกว่าเก่าอยู่เนาะ ตะกี้ก็ดำอยู่ ป้าว่าลำแต่เก่า กี้กะลำอยู่หาก อันมันลำตื้ม เขาผ่ากินตื้มนี่น่ะ กี้ก็บ่ได้ขาวดอก
เสื้อแก้
แต่ว่ามันลำแฮง เสื้อหลุดบ่นี่ ให้ได้น่ะ ให้ เอ้ย เอานมนำแม่ไป เอานมไป ขอแน่จ้ะ แม่มาแล้ว แม่ได้นมมาฝาก อ่ะ ธุจ้าก่อน ธุ อ่ะ ธุก่อนลูกหล่ะ ธุก่อน
ธุยังอยากได้แล้ว
เบิ่งเด็กก่อน ชาติแบบเดียวกันเลย เลข 11 เลยกับพ่อนะพี่น้องเอ้ย บ่ เลข 11 เลย แม่มาแล้ว แม่ได้หยังเด้นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่ง แม่ได้หยัง มาแต่เฮือนป้าเชอบ่ มาซื้อของบ่
ซื้อของมาบำรุง
เบิ่ง บำรุง ได้หยังเด้ ซื้อของมาบำรุงเพิ่นน่ะพี่น้องเอ้ย อ๋อ จ้ะ บำรุงกับนมเด็กตาซอยหนึ่ง
ไข่ต้ม
บำรุงว่านี่
บำรุงน้องจุ๊ก
เอ้ย บำรุงน้องจุ๊กว่านี่ เอาไปนำป้าไป ใส่ไปดูไป อ่ะ เบิ่ง เบิ่งป้า แพป้าสิรุดเลย บ่ ของมาบำรุงกันเนาะ พากันกินข้าวปุ้นอยู่ อ้าย ข่อยยังบ่ได้บำรุงนะ ซื้อนมให้ต้าแพ็คหนึ่งมื้อเช้านี่ มันเชื่อว่า เข้ามาตลาดกะว่ามาซื้อข้าวปุ้นกะซื้อแต่ข้าวปุ้น ซื้อแต่ข้าวปุ้นนะ ว่ามันสิมีเงิน
แล้วกินหยัง
พากันกินข้าวปุ้นเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้บำรุงหยังแล้ว มีหยัง สบายดี โดย มื้อนี้กะบดไปบดมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่กะแดดพอดีมุกเท่า พอได้ตากผ้าตากแพรหน่อยๆหนึ่ง มื้อวานนี่กะแม่นเตอร์แล่นลงไปลงหญ้าขึ้นมาแล้วกะมาซักผ้าให้ลูกกะบ่ทันแห้ง เที่ยวเก็บเข้าเก็บออกอยู่ ฝนตกสองสามรอบเนาะ มื้อนี้กะยังตากผึ่งไว้แน่ จักสิแห้งหรือบ่แหละ ลูกกะยิ้มเปื่อยๆ ว่าเห็นขนมแล้วยิ้มเปื่อยๆ ได้ของบำรุง
ได้ของบำรุงเจ้านี่น่ะ
บ่ลูก
ใส่ไข่ต้ม
อันนั้นแหละบำรุง บ่ลูก โอ้ย บำรุงกันเนาะ บำรุงนมเปรี้ยวแท้ บำรุงไผ เด็กน้อยบ่หรือบำรุงนี่
ลุงแม่
ได้ บำรุงแม่กินนมเปรี้ยวแท้
อันนั้นกะ
กินนมมันว่าดีนงดีน่าอะไรกว่าจะว่าแซ่บกว่าไปจัก
เฮียงจัก
เอาเนาะ บำรุงว่ะ อันนี้เดี๋ยวนมเปรี้ยวกินแซ่บไปซื้อได้นี่
แซ่บคือแม่ดีน่ากะเอาอีก
บ่ได้แซ่บแต่ได้เนาะ
อัน เบิดเกือบ 200,000 ปลาย ครับว่าบ่ได้สิมาขอกินเด้อบัดนี้วะ
<laughs> เราเอาลงมาสู่กินแม่นง่ายวะ
ของห้าง
ช่วงลำไฮ่ลำนาก็ โอ้ ของเราจนแปนเบิดพี่น้อง เฮ็ดได้ฉัน <laughs> บ่ เราเอามาสู่กิน เฮ็ดได้ฉัน ขายข้าวไปใช้หนี้เราเด้อบัดนี้เด้อ
แท้ดินนี่วะ ได้สิมาขอกินเด้อบัดนี้วะ บ่ได้มาซื้อแล้ววะ บ่ซื้อเบิดแล้ววะ
เราเอามาสู่กินยังสิไปขอมันเราอยู่เนาะ
บ่มีอะ
ช่วงอันนั้นก็เราเอามาสู่กิน มีแต่พวกน้ำเครื่อง น้ำอัดดอกอัดลม เป๊ปซงเป๊ปซี่ เอามาสู่กินตอนลำไฮ่ลำนาก็คู่มื้อคู่มื้อพี่น้องเอ้ย เครื่องดงเครื่องดื่ม พวกเอ็มร้อยเอ็มร้อยเนี่ย เบิดแปนเบิดเลย ฮ้านเราก็ได้เนาะ ก็บ่ติเพิ่นพี่น้องเอ้ย มาสู่เอื้อยสู่น้องกิน
ใส่ชุดออกงานแท้
ออกงานได้สิลกๆ เนี่ย
หาหอยเนาะ
หาเก็บหอย
เก็บหอย
เก็บหอยเชอรี่
น้ำป้าแม่
เอา ขอยเว้าอยู่ ไปลงว่าไทยเฮซันมื้อเฮ็ดติบข้าวเนาะ
เห็นข่าวแล้วฉันบืดราวใช่ได้นะ
แช่มันอันเกลี้ยงเบิดกะบ่นั่นดอกพี่น้องเอ้ย พักเบิ่งอีกจักมื้อผู้ใดสิได้ไปดำนาช่วยป้าที่เลามาช่วยเฮานะ
ยัง
บ่ได้ไปใช้คืนเลาอยู่เนาะ เท่านั้นพุ่นแหละ พังเบิ่งไปส่งอ้ายต้ามาแต่เช้าก่อน มื้ออื่นเข้ามาได้มาแต่เช้า อันนี้มาโดดสวยได้ 10 โมงแล้วก็เลยบ่ได้ไปซ้ำ ไปดำช่วยเลาก่อนจักมื้อจักใด
มายังหลายอยู่ดอก
บ่ ยังหลายแน่ เลาเฮ็ดหลายบ่อนเนาะ เนาะ
เซาเมื่อยก่อนจักมื้
อ เซาเมื่อยก่อน เฮาก็ยังบ่ได้ว่าเซาเมื่อยดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดทุกมื้อหั่นแหละ บ้านนี่ก็ลงไปอยู่ บ่ได้พักผ่อนง่ายดอก จักหญ้าบ่จัก
เก็บหอยหั่นแหละ
ป้าลุงเพิ่นว่าบ่ฉีดยาเด้อ ยาฆ่าหญ้ามันอันตราย เอาเนี่ย เอาจักรตัดเอาเพิ่นว่า อยู่ป่าเจ้าสิได้ได้เนาะ
หลายเนาะ
หลายดอก มันจักสิเป็นตาฉีดหรือบ่ อย่าเฮ็ดกุบข่อยได้ มันขาดเด้ บ่ได้เอาดำนาซ้ำเด้ บ่ได้เอา <laughs> ขนาดนี้ยังย่านห่วงย่านมันขาดอยู่นี่ มีเด้ป้า
มีอยู่ ใส่
ตัวนี้ใส่มันคุ้มบ่
ที่ว่าบ่มีนะ
เอาจนมันคุ้มพุ่นนั่นน่ะจึงเนาะ ไปจ้ะไป ลงไฮ่นานำป้าไป
บ๊าย
บาย นอนเด้อ ถ่าเด้อ ถ่าเด้อ บ๊ายบาย นอนถ่าเด้อเด้
อ นอนใส่จุก นอนเฮือนเฮาพุ่นบ่ลูก
ระวังยุงเด้อ อูดยุงไว้เด้อ ไปซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ลงไปทางท่งไฮ่ท่งนาอีกก่อน มื้อนี้ก็ได้ หาเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเบิ่งอันว่าน้ำเบิ่งในหั่นแหละเนาะ มื้อวานนี้ฝนตก แต่ว่ามื้อนี้น่ะบ่ได้ตก แต่คือว่าจักจั่งใด คือครึ้มไปครึ้มมา คือแดดมุกทงมุกเทาอยู่ ไป เดี๋ยวไปพบไปพ้อกันอยู่ท่งนาเด้อ ไปหาเก็บหงเก็บหอยก่อน
สบายดี
บ๊ายบาย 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 ป้าลุง บ่ได้ชวนนำไปเบิ่งนำขนมบ่
บ๊ายบายแน่
โอ้ย เห็นขนมอยู่ ไปนอนถ่าเด้อเจ้าเด้
อ โอเค นอนถ่า นอนถ่า บ่ได้เฮ็ดหยังนั่นแล้วนะ
ไปพี่น้องเอ้ย น้องอินเตอร์เพิ่นก็เมือนอนเด้ น้องอินเตอร์ก็แบกจกแบกส้วน ถือคุถือแข้งถือกระถางลงไปหาใส่หอยก่อนเนาะ ถ้าเฮาเก็บออกก็ไคแน่ได้หอยกับพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยอันนั้นปานใด แต่บ่เก็บนี่ โอ้ย เบื่อสิเว้าเนาะ กินหลายหลาย เฮาเก็บออกแล้วกะไคแน่ มันกะบ่หลายปานใด เขียวไวอยู่ข้าวกัน แต่หญ้าขึ้น หญ้าขึ้นหลาย อึบ เตอร์เฝ้าเฮือน พ่อเพิ่นก็ลงไปแล้ว ลงนาพู้น เตอร์เฝ้าเฮือนผู้เดียว ฝากป้าได้ไว้หั่น เอิ้นใส่แน่เด้อว่า อ๋อ กอข้าวหน้าบ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้ยากใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย โอ้ กอใหญ่ใหญ่ ปุ้ยปุ้ยอยู่ น้ำก็เป็นน้ำผำเลยนี่ เขียวๆนี่ ผำบ่มีหยังอันนี้ เบิ่ง จักแม่นมีหยังพี่น้องเอ้ย เขียวๆนี่เบิ่ง นี่ ผำบ่ เพิ่นเอิ้นผำบ่ แม่นเนาะ เจ้ามันมาแต่ไสอันนี้ น่ะ เต็มอยู่ เขียวงามไวดี นาบ่แม่นนาเฮา นาข้างๆนี่เนาะ นาข้างๆกันนี่ งามพี่น้องเอ้ย แม่ นาตีนบ้าน บ่ยากใส่ปุ๋ยใส่หยัง น้ำบ้านน้ำหยังไหลลงมาก็สิงามเนาะ สมเพิ่นเว้าว่า ได้คำท่อหัวหมาบ่ท่อนาตีนบ้านนี่รอแล้ว อันนี้ งามซ้ำ ของเฮาก็กำลังเริ่มเขียวเนาะ ตามหลังเพิ่น หลังม่านเขียวมา หอยกัด เหลืออันเส้นอันใด เพิ่นว่ากัดได้หอยก็ได้ บางเบิด โอ้ย น้ำหัวอันนี้ น้ำก่อน โอ้ ลุงก็หาเก็บหอยพอแล้วนั่นกะ นาเราเนี่ยนะ มันกินจนเบิด แปนเบิดนี่ แปนเติดอยู่ กบบ่ได้หอย หอย โอ้ย มันใหญ่ อึ๊บ มันจะเรียกว่าได้หอย หญ้าก็เป็นหญ้ากกผือนี่พี่น้อง ตั้งกล้องไว้ก่อน ดึงหญ้านี่ก่อน เพื่อสิหาลกทั่ว เดี๋ยวหมองนี่ก็ลกไปเลย โอ้ย ดิน โอ้ย หญ้าผือ ผือมันเอาไว้ตามสาร เป็นผือนา ลกออกก็มีแต่หญ้าเอ้ย บ่มีข้าวเลย บ่ได้พักบ่ได้เซา ก็จะแม่นมันยากมันช้าเนาะ ดึงขาดครับ เป็นหัว เขียวก็แม่นเขียวไปซั่นเนาะ หญ้าเงาแดงนะ โอ้ย มันดินครบมือ หลายดี โอ้ มันบ่ได้มีหลาย มันเป็นผืน นี่ขาดโหด ไหลไปนำ เป็นหัว ผืนนี่พี่น้องเอ้ย เอา ลกออกซื่อดอก บ่ได้เอามาดามมันดอกกล้าก็ได้ นั่นก่อน ไปหาลกทางหญ้าตัวนั้นก่อน จักคั่วข้าวมันว่าที่ไหน หญ้าเต็มอยู่ จะหาเก็บหอยก่อนแนม ถ้าบ่เก็บมันไปเบิดแหละ ขาดเข่าเบิดแหละ โอ้ มาเป็นไง เป็นไง โอ้ โอ้ กัดดีๆเลยพี่น้อง กัดเด้เนาะ มันกัดตอมัน จ้ำ เก็บบ่อนเป็นอ่างน้ำพุ่นแหละ บ่เป็นอ่างกะธรรมดาอยู่ แต่ถ้าบ่อนใดมันเป็นอ่างนี่ โอ้ย นั่นแหละ หมุ่นเบิดแล้วข้าวน้ำ อ่ะ จักหน่อยจะไปหลกหญ้าพี่น้องเอ้ย มาเก็บหอยก่อน พู้น กินเบิดเลย พู้นน่ะ ลำไส้กะแปนกระโปกกระเปิง โอ้ย แม่มเด้ เมื่อยนำหอยนำหูเลยเด้ กินน้ำอ่างน้ำหยังมันสิได้ ต้อง ถ้ามีน้ำเป็นตะลุกตะลิกนะมันกินโลด บัดนาเฮาบัดบ่เพียงกันบัด ต้องมีน้ำอ่างน้ำมันนั่นอยู่ มันบ่กินจ้ะ หญ้าก็หลาย หญ้าแดงนี่ก็ได้ โอ้ย สิเริ่มตัวใดก่อน ว่าเก็บหอยแหละก่อน เดี๋ยวมันสิกินข้าวเบิด เดี๋ยวบ่มีฮอดข้าว หญ้าเดี๋ยวจะค่อยหลกอีก ถอนเอา นี่เก็บหอยก่อน โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย กินอยู่นำเหง้ามันกระปุกกระโปะอยู่แบบนี้ ตอนกลางเว็นนี่น่ะ ปั๊มอยู่เด้ พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ โอ้ย ตอนกลางเว็นมันสิขึ้นเนาะ ตอนกลางเว็นกับช่วงฝนตกพี่น้อง งมเอา เบิดแล้ว ข้าวก็ได้ ดำใส่ก็บ่ยัง เก็บนาเฮาก็ยังนาหมู่ แต่ว่าก็ไคแน่อยู่ เผื่อมันมา เผื่อมันมาอีกกะ มันอยากเบาแน่เนาะ มันสิยากัดตอนใด โอ้ย ดำไปก็มันสิยัง เมื่อยนำ กัดผู้น้องอยู่ กกข้าวกะฟูอยู่ โอ้ย แดด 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 เอามาฮ่มก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ จักหน่อยจะลงหาเก็บอีกหน่อยนึง มันฮ่ม มันแดดก่อน มันฮ่มก่อน อ๋อ ข้าวของป้างามเด้อของเราบัดนี้ เขียว สิขึ้นเลย ของโตพี่ช้าง มีแต่หญ้า มีแต่หอยกิน ว้าย สิลกหาหญ้า จักสิเก็บหอยบัดนี้ มันปิกันหลายอย่างหลายแนวเนาะ โอ้ย ผู้หอยกินกะ หาแล้วก็ได้ กินมีน้ำอ่างน้อยหนึ่งบ่ได้ กินเต็มอยู่ มันแดดไปหน่อย เซาฮ่มก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะลงไปหาเก็บอีก ลงลกหญ้าบัดนี้ อ๋อ เด้อ แดดฝนแน่นี่ ฮ้อนแดด ฮ้อนแดดบัดนี้ มาแดดเบิ่งสิเดี๋ยวคือบ่ได้แดดแฮงปานใดพี่น้อง แต่ว่าอยู่ละฮ้อนฮ้อน ไปซะ แมงเตอร์สิจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไปนั่งเซาเมื่อยหน่อยนึง เพื่อเข้าตา เดี๋ยวสิลงไปหาเก็บหอยแล้วก็ลกหญ้าอีกจักหน่อยค่ะ เมือหาอาบน้ำในก็ไปรับลูกอีกหน่อยเนาะ หลายอย่างพี่น้องเอ้ย ไปซะ คลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้แมงเตอร์คือเก่าคือเดิมเนาะ มาไฮ่มานา เก็บเอาพวกหอยขึ้นไปก่อน ไปกำจัดมันก่อน อยู่ในนาข้าวก็กินข้าวจนเบิดเนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ พ้อกันอีกคลิปหน้า ป้าลุงเอ้ย สบายดีเด้อ เบิดสุผู้สุคนเนาะ โดยไปแล้ว